นะ สาม สอง หนึ่ง นะครับ กดเลยนะ ปึ๊บ ไม่ดูนะ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้นะ แต่ผมไม่ดู ผมไม่ดู ผมจะพยายามแบบ <laughs> ผมจะไม่ดูอะไรเลย แต่ผมว่าไม่ได้ จริงๆ ผมว่าน่าจะไม่ได้นะ นี่มาโคเลยนะ ให้ดู rate ให้ดู rate โอเค <laughs> เร็ววะ เร็วไหม ขอให้ได้กระเป๋าสวัสดีคุณชาตรีด้วยนะครับ มาลุ้นกัน จริงๆ เราต้องลุ้นจากหน้านี้อ่ะ ถ้าเราเปิดหน้านี้คือรู้เลยนะ นับไปนะ สาม สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบนะ ไอ้ห่าได้ชิ้นเดียว <laughs> ผมบอกแล้วว่ามัน rate rate โคตรหยาบอะ แต่จริงๆมันก็คือราคาที่เราซื้อแบบ เขาเรียกนะ เป็นแบบสี่สิบบาทแหละ เข้าใจป่ะ เนี่ยหมดหมดไปแล้วร้อยเจ็ดสิบ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบใบ ก็ประมาณ พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าเทียบกับไข่ก็ประมาณ ห้าสิบ ฟองอะ ได้หมวกมาใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูดิมีชื่อขึ้นป่ะ โอ้โห ดูดิ เป็นแถบเลยครับ อ่า เดี๋ยวดูนะ ให้ดู ให้ดูแบบว่าแถบที่มันขึ้นนะ มีแต่ not for sale not for sale not for sale นะครับ เนี่ย ทั้งหมด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใบนะ เริ่มมาก็เป็นอิน ดูนะว่ามันจะมีช่วงไหนที่มันได้ โอ้โห เป็นร้อยใบเลยนะ ตรงเนี้ยประมาณสักเกือบร้อยอ่ะนะครับ แล้วก็ยาวลงมานะครับ จนถึง โอ้โห ผมว่าน่าจะร้อยกว่าแล้วนะ กรอกครบ กดเป็นชั่วโมง กดแป๊บเดียว เนี่ย ใบเดียวจริงๆ ไอ้ห่าเอ้ย แล้วมันใส่ มันใส่ครั้งได้ไหมเนี่ย หมดแล้วครับ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใบนะ ถ้าใครเปิดพันใบผมว่าน่าจะได้สักสิบใบอะ หมวกหนึ่งชิ้นเกลือ ร้อยเจ็ดสิบ ก้อน <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ จริงๆ คนผมเห็นคนหลายคนแบบเปิดไปแล้ว ผมก็รู้สึกว่ายอมรับเลยว่า เออ คงได้ประมาณนั้นแหละนะครับ เฮ้ย แต่ผมอยากได้แบบตัวเด้งๆอ่ะ อยากได้ตัวที่มันแบบว่าหมุนๆรอบตัว เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนดิ ไม่รู้ว่ามัน เดี๋ยวขอส่องนะ ขอส่องแป๊บนึง ไม่รู้ว่าได้ ได้อะไรนะ ไม่รู้ว่าได้หมวกหรือว่าได้เป็นตัวเพียวริคุพีฉานะ อ๋อ ได้เป็นหมวกนะครับ นี่ไง <laughs> ผมว่าหมวกนี้แม่งเกลื่อนตลาดเลยว่ะ จริงๆ หมวก หมวกที่โชว์ว่าเราอ่ะ เป็นการกินเพียวริคุได้เยอะมากนะครับ คน คนใส่หมวกเนี่ยคือคนที่กินเพียวริคุเยอะนะครับ เพราะว่าเดลไม่ได้นะ <laughs> อย่างเท่อะดูดิ เฮ้ย แต่ผมชอบนะ หมวกมันอย่างเท่เลยอะ เออ แต่มันเดลไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นหมวกที่เพิ่ม อี พี อยู่นะ ถามว่าเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ได้อยู่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขวดหายไปแล้วนะครับ แคปมาหนึ่งชิ้นนะครับ หมวกอาราเล่